มันกำลังสู้กัน เอาล่ะน้องๆเรามาถึงดินแดนไดโนเสาร์แล้ว ไม่เห็นสักตัวเลย
ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยนะพี่
นกเฮ้ยนกนกทำไมเป็นไดโนเสาร์แล้วมันบินได้อะพี่ต้องพี่ต้องนกนก
เฮ้ยนั่นไม่ใช่นกนั่นมันเทอโรซอร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานและสามารถบินได้เฮ้ย
ว้าว
ดูสิดูสิเท่ไหม
เออใช่
มามาค่อยๆมานะ เฮ้ยนั่นไงอีกตัวนึงอ่ะน้องๆนั่นไง
หาไหน
มันคือไดโนเสาร์กินพืชที่ตัวใหญ่มาก ดูสิน้องๆมันกำลังพยายามกินผลไม้อยู่บนต้นไม้
แต่ว่าต้นไม้สูงขนาดนั้นมันกินได้เหรอพี่ต้อง
กินได้สิดูดูถูกมันเกินไปแล้วนะ
ว้าว
มันเขย่งกินได้โอ้โห
โคตรสูงเลย
เฮ้ย นั่นมัน
ไทรเซราทอป
เอ้าหนูรู้จักด้วยเหรอ
ก็หนูชอบตัวนี้หนูก็ชอบเหมือนกันนะพี่ต้อง
เฮ้ย รู้สึกว่ามันจะมีปัญหานะนั่นน่ะ
น้ำมันแรปเตอร์ไม่ใช่เหรอ
มันกำลังสู้กันเราเข้าไปดูใกล้ๆไหม เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยเนี่ย น้องคิดว่าใครจะชนะ
ก็ต้องตัวใหญ่อยู่แล้วไหม
โอ้ พี่ว่า เรากลับกันดีกว่า
เฮ้ยพี่ว่าจะไปช่วยมันอยู่นะ
เฮ้ยพวกมันก็อยู่ในยุคของมันแล้วเราก็ไปขัดขวางวัฏจักรชีวิตของพวกมันนะเราแค่มาดูเพื่อหาความรู้และหา สิ่งน่าตื่นตาตื่นใจเท่านั้นงั้นเราไปผจญภัยที่อื่นกันเถอะ
อืม
โอเคไป
เออพี่ต้องยังไม่อยากกลับเลยอ่ะเพิ่งเห็นได้แค่ไม่กี่ตัวเองยังมีอีกตัวไหมที่เรายังไม่เห็นอ่ะ
โอ้ยังมีอีกเยอะแยะเลยสำหรับไดโนเสาร์อ่ะแต่ว่า พี่ไม่อยากแนะนำให้ไปดูเพราะว่ามีบางตัวที่อันตรายและก็น่ากลัวมาก
เออแล้วมันตัวไหนอ่ะพี่ต้อง
ทีเร็กซ์ยังไงล่ะ ยังไงอะ
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
เสียงเจ้าทีเร็กซ์แน่เลยรีบวิ่งเร็ว มาแล้ว
พี่ต้อง
ไม่ต้องห่วงหนีไปหนีไปเลย
ลุกขึ้นเลยยิงมันเซ่
พี่ไม่กล้าฆ่ามันแน่ พี่ไม่อยากให้มันสูญพันธุ์
ถ้าไม่ยิงมันพี่ต้องจะตายเอานะลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นสู้สิ
มันจะมาแล้ว ทำไงดี ได้ ตายซะเถอะ เย
เย้
้
ว้าว พวกเขาเอาชนะไดโนเสาร์ดุร้ายได้แล้ว การผจญภัยของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามดูตอนต่อไปค่ะ